มกราสิบเอ็ดมกรา ยี่สิบสามนะครับว่าสิบ มีนาปีหกสองวันนี้ ที่เราเลือกนะครับครบสี่ปีเต็มครับที่เราได้ประกาศแล้วก็ เดินสู่เส้นทางการคัดค้าน จนสำเร็จ นะครับจนผอโรงเรียนเหมือนเดิมจาก ครูใหญ่เขาเปลี่ยนมาเป็นหัวหน้าสถานศึกษา แล้วก็บอกว่าจะให้เป็นผอโรงเรียนอย่างเดิมฉบับเดียวที่ ยังไม่เผาพริกเผาเกลือนะครับศรีสะเกษเราก็ไปบนสมเด็จพระนเรศวรแนน กลัวครูไม่รับ <laughs> นะครับนี่เป็นเป็นปัจจัยเอื้อที่ที่ทำให้เราหยุดได้สำเร็จ
ของแกนนำครูที่ไม่ดี ผมก็พูดตลกตลกว่า ไอ้คนที่คณะปฏิวัติหรือกลุ่มปฏิวัติมองว่ามันไม่ดีมันเป็นคนชั่วมันหาเงินมาได้ตั้งสามสี่หมื่นล้านเนี่ยที่ยี่สิบสามตุลาคมใน เวทีครูคิด วันปิดภาคเรียน ผมเป็นคนที่พูดถึงว่า
มีการ ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยนะได้เกริ่นนำสิ่งที่อดีตปัจจุบันที่เราประสบผลสำเร็จนะเพราะว่าพวกเราพี่น้องทั้งหมดเหน็ดเหนื่อยกันทุกคนนะครับที่สี่ปีวันนี้ที่เรามาที่จังหวัดลำปาง นะแล้วเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์และทำร่วมกันยุทธศาสตร์สามอย่างเดี๋ยวเราจะขอมติในตอนท้ายนะครับเรียนเชิญท่านปทุมเรืองฤทธิ์ครับ
ย้อนรอยประวัติศาสตร์นะครับซึ่งวันนี้เราได้เชิญ สื่อมวลชนนะครับ ของเขาวิเคราะห์แล้วเสนอเป็น รายงานของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ดังนั้นเขาก็วางแผนเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบเลยนะครับว่าเราก็เคยเห็น เราหยุดครั้งนั้นต่อมานะครับพอเลือกตั้งเสร็จ เป็นรัฐบาลรักษาการเขาบอกจะออกเป็นพระราชกำหนด พระราชกำหนดไม่ต้องผ่านสภาเราก็หยุดได้อีกครั้งหนึ่งตอนนี้กฎหมายค้างท่อค้างการพิจารณาอยู่ในรัฐสภา ทางสามแพร่งคือหนึ่ง ถ้ามีรัฐบาล เสียงข้างมากเขาก็จะนำกฎหมายขึ้นมาพิจารณาต่อ พวกเราจะสู้ต่อไหวไหม แพร่งที่สอง ผู้มีอำนาจปล่อยให้กฎหมายฉบับนี้ตกลงไปตกตกจากสภา ไม่นำมาพิจารณาก็สามารถทำได้ แล้วก็ยกร่างใหม่ ทางแพร่งที่สาม ให้กรรมาธิการนำกลับไปพิจารณา โดยใช้กฎหมายฉบับเดิม นี่คือทางสามแพร่ง วันนี้เราจะมาขอมติพวกเราว่า ทางสามแพร่งเราจะเลือกเดินทางไหน นะครับ ที่ประชุมเราก็เลยคุยกันนอกรอบบอกว่าทางที่สองคือปล่อยให้กฎหมายตกไป แล้วเราก็ตั้ง เก้าสิบเก้า ขุนพลขึ้นมายกร่างกฎหมายฉบับครูและประชาชน เอาสิ่งที่ดีที่สุด มายกร่างเป็นกฎหมายการศึกษา จะออกแบบนักเรียน หรือผู้เรียนหรือคนไทยในอนาคตที่มีคุณภาพ ที่จะก้าวข้ามวิกฤตของชาติ ก้าวเดินเข้าไปในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่าง องอาจ และ มีความเป็นพลเมืองที่มีความ สุขสมบูรณ์ นะครับ ไม่มีความเหลื่อมล้ำ เราจะออกแบบนักเรียนหรือผู้เรียนของเราอย่างไร นะครับ นี่คือโจทย์ข้อแรก ข้อที่สอง กฎหมายการศึกษาที่เราจะใช้ นะครับ เป็นเครื่องมือในการปฏิรูปหรือปฏิวัติการศึกษา ต้องมาจากผู้ประกอบวิชาชีพและประชาชน และ ด้านที่สาม ด้านวิชาชีพเราจะต้องทวงคืนสภาครู ไม่ต้องทวงคืน สภาครูคือครุสภาแต่มันก็มีอยู่ แต่ไม่มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ เป็นสภาขุนนาง สภาของผู้ปกครองก็คือรัฐมนตรีเป็นประธาน และ คณะกรรมการล้วนแต่ไม่ใช่ครูสักคนครับ ไม่มีผู้แทนผู้ประกอบวิชาชีพตามพรบสภาครูปีสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่งอยู่เลย เนื่องจากคำสั่งคสชที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยึดการมีส่วนร่วมไว้ ครูต้องมีสภาวิชาชีพ มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ มีมาตรฐานวิชาชีพ และควบคุมมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อเป็นหลักประกันให้เด็กไทยได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ ดังนั้นเราต้องทวงคืนสภา นะครับ ทวงคืนสภาครู ยกเลิกคำสั่งคสชที่ เจ็ดทับห้าแปด ไว้ในมาตราใดมาตราหนึ่งของพรบการศึกษาที่เราจะยกร่างว่าจะต้อง ยกเลิกคำสั่งคสช ทุกฉบับที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาที่ลิดรอน สิทธิ อำนาจหน้าที่การมีส่วนร่วม ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติปี สี่สอง และกฎหมายลูก เราก็ต้องนำเสนอต่อสาธารณชนแล้วก็ พรรคการเมืองทุกพรรค เป็นคำมั่นสัญญาว่าเมื่อท่านไปเป็นรัฐบาล เราจะบริหารการเมือง เราไม่ได้รับใช้การเมือง บริหารการเมืองก็หมายความว่าให้พรรคการเมืองต่างๆทำตามที่เราประสงค์ นี่คือโจทย์ของเราครับ ประจำการทั้งผู้ปกครองนักเรียน ประมาณ สิบห้า ล้านเสียง นะครับ ตัดสินใจกากบาทให้กับพรรคการเมือง ที่ฟังเสียงครู นี่คือการบ้านของเราว่าเมื่อเราเลือกทางเดินแพร่งที่สอง คือให้กฎหมายมันตกไปเนี่ย น่าจะเป็นทางออกที่เราเหนื่อยน้อยที่สุด นะครับ แต่เราต้อง มีมติของเราแล้วก็ขับเคลื่อน นะครับ เอากฎหมายเอาข้อเสนอของเราไปเสนอ ต่อทุกพรรคการเมืองทุกกลุ่มอำนาจให้เขายอมรับ